สวัสดีครับวันนี้มาอีกแล้วครับแปลงหนึ่งแปลงใหม่นะครับแปลงพิกัดคลอง12หนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับแปลงนี้เนื้อที่ทั้งหมด105ตารางวานะครับเราขายถูกมากๆครับแปลงนี้เพิ่งได้มาครับแล้วเราก็ปรับดินถม ดินให้เรียบร้อยครับแล้วขุดบ่อทำเป็นบ้านนกโคกหนองนาครับนะครับเราดูครับด้านหลังครับนี่คือ เนื้อที่ทั้งหมด105ตารางวาครับหน้ากว้างประมาณ12เมตรครับลึกอยู่ที่35เมตรครับนี่ครับแปลงที่ดินสวยงามมากๆครับนี่ผมอยู่ท้ายแปลงนะครับท้ายแปลงก็จะมีเพื่อนบ้านครับด้านหลัง ก็จะมีเพื่อนบ้าน นี่ครับ แปลงนี้บรรยากาศดีมากครับด้านหน้าก็มีเพื่อนบ้านด้านหลังก็มีเพื่อนบ้านถนนกว้างถึง8เมตรห่างจากถนนรังสิตนครนายกมาเพียงแค่3กิโลครึ่งครับเข้ามาที่แปลงที่ดินก็จากถนนเลียบคลอง12มาเพียงแค่800เมตรครับเข้ามาถึงแปลงที่ดินครับ นี่ครับแปลงที่ดินสวยงามมากๆนะครับเราขุดบ่อถมดินปรับดินให้ระดับถนนเลยนะครับนี่ครับ ที่เราเห็นนู้นนะครับถนนด้านหน้าก็มีเพื่อนบ้านนะครับด้านหน้าจะเป็นสวนไร่หญ้าด้วยนะครับ วิวดีมาก สวยงามมากๆนะครับแปลงนี้เราเปิดขายอยู่ที่105ตารางวาขายอยู่ที่ 550,000 บาทครับราคาก็สามารถต่อรองกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับสามารถลดได้อีกนะครับแล้วก็โฉนดพร้อมโอนครับแปลงนี้ นี่ครับ เพิ่งได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับเปิดแปลงใหม่นะครับแปลงนี้นี่ครับ สวยมากครับแปลงนี้เพื่อนบ้านด้วย ด้านหลังก็มีเพื่อนบ้านแล้วไม่เปลี่ยวด้วยครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าด้านหน้าก็จะทำถนนคอนกรีตแล้วครับทางอบต.ก็จะมาทำแล้วนะครับ นี่ ไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับแปลงนี้คือพร้อมอยู่พร้อมปลูกสร้างเลยนะครับ คุณลูกค้าที่ สนใจหาบ้านปลูกบ้านทำบ้านสวน บ้านพักผ่อนยามเกษียณนะครับแปลงนี้ก็เหมาะครับ100ตารางวาก็พอดีครับมีเราทำบ่อให้เลี้ยงปลาครับปรับดินให้ ระดับเสมอถนนถมดินเรียบร้อยคุณลูกค้าที่สนใจติดต่อนัดชมที่ดินติดต่อผมมานะครับอาร์ตครับ 0891584880 นะครับสวัสดีครับ
Stop.